สองยักษ์ยืนประจันหน้าไอ้ท่านเปิดฉากต่อยเปรตแอล เปรตแอลใช้กรงเล็บข่วนทำให้ไอ้ท่านมีแผลกลางอกเป็นรอยยาวมันยกมือใหญ่เท่าใบลานของมันใช้ถาดตบบั้งหูไอ้ท่านกระเด็นไปไกลหลายกิโลเมตร แต่พลังเปรตแอลมีจำกัดหากยังคงร่างนี้ไว้ต้องทำเลวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยายไอแอลยายสาปั่นจักรยานมาตะโกนบอกกระทืบยายเลยหลานชั่วเพื่อโลกของเราไอแอลบอกจัดให้ครับยายแล้วเสียงก็เริ่มเล็กเท่ารูเข็มเจตนาดีแต่การกระทำชั่วก็ย่อมได้รับผลร้ายไอ้ฟี่ตื่นขึ้นมาคิดว่ามียักษ์ตัวที่สองก็กระโดดลงไปจัดการเปรตแอลก่อนที่มันจะทันกระทืบยายตัวเองเปรตแอลพยายามอธิบายแต่เสียงก็กลายเป็นเสียงแหบเล็กอีนาคใช้แขนยืดมาหาผัวบอกนี่มันคือผีเปรตมันกำลังร้องหิวข้าวแต่ปากเล็กแค่นั้นจะกินได้ยังไงไอ้ฟี่ก็เลยแปลงร่างขั้นสุดเป็นแฟนตาสติกฟี่ส่วนอีนาคก็แปลงร่างเป็นอิลาสติกนาครวมกันเป็นอิลาสติกนาคแฟนตาสติกฟี่ก่อนจะตะโกนเรียกชายคนหนึ่งออกมาเขาคนนั้นคือเดอะสโตนชายกล้ามโตที่แปลงร่างเป็นหินได้หลังจากรวมร่างไอ้ฟี่และอีนาคก็เป็นยางหนังสติ๊กยืดให้กับเดอะสโตนและมันก็เรียกพรรคพวกมานั่นก็คือสีกาคิงมาช่วยเล็งเป้ายิงช่วงเดอะสโตนพุ่งไปตัวและกลายร่างเป็นหินเต็มตัวก่อนจะต่อยเข้าที่เปรตแอลจนสลบไปแต้มบาปมันค่อยๆลดลงจนกลายร่างเป็นคนปกติหายนะกลับมาอีกครั้งไอ้ท่านมันไปเติมยามาเพิ่มตอนนี้กลายร่างเป็นซูเปอร์ไซปูแก๊งไอ้ฟี่ใช้ท่าเดิมแต่ไม่ได้ผลกับมันไอ้ไซปูคำรามจะเข้ามาโจมตีอีกครั้งเหล่าก๊วนซามูไรที่เดินทางมาจากแดนเหนือกับไอ้จอห์นแซนมาถึงก็ต้านไว้ไม่อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแต่แรกก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นเสียงนั้นเป็นเสียงที่ไอ้ท่านคุ้นเคยน้องชายไอ้ท่านหันควับเจอพี่ชายแท้ๆของมันเขาก็คือเรเอน เรเอนโปรดติดตามตอนต่อไป